สำหรับกล้องนะครับ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสาม ห้า จี นะครับ ตัวหลักให้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ ตัวที่สองนะครับเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ มุมมอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา แล้วก็เลนส์ Depth แล้วก็เลนส์ macro นะครับ อย่างละ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ มี แอล อี ดี แฟลชมาให้ หนึ่ง ดวง ส่วนกล้องหน้านะครับ ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล ถ่ายความละเอียดได้สุดๆอยู่ที่ โฟร์ เค ครับ สำหรับลูกเล่นกล้องยังคงเหมือนเดิมนะครับ มี Fun Mode มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่น Portrait Mode นะครับ รวมไปถึงถ่ายภาพปกติมันจะมี shot Suggest นะครับ แล้วก็สามารถให้คำแนะนำในการถ่ายภาพได้ระดับหนึ่ง วิดีโอนะครับ ก็สามารถปรับรูปแบบได้หลากหลาย แล้วก็ยังสามารถถ่าย โฟร์ เค ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ่าย Full เอช ดี ได้สูงสุดอยู่ที่ หกสิบ frame rate ด้วยเช่นเดียวกัน มีโหมด Pro โหมด Pro วิดีโอก็มีมาให้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถปรับเรื่องของไมโครโฟนได้ แต่ว่าก็ปรับได้ค่อนข้างเยอะอยู่ นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของความพิเศษก็คือมันสามารถใส่ Single Take ระบบเลือกโหมดอัจฉริยะทั้งหมด ห้า รูปแบบด้วยกัน มีโหมดกลางคืนมาให้นะครับ ก็คือสเปคกล้องเนี่ยรองรับการถ่ายภาพแสงน้อยอยู่แล้ว มีโหมด macro มี Super Slow Motion เก้าร้อยหกสิบ frame rate มาให้ด้วย Hyperlapse แบบ ที่เรียกว่าแปรผันนะครับ สามารถที่จะกดงี้ได้สำหรับใครที่ บอกว่าเอ้ยอยากกำหนดตามรูปแบบนะครับ ก็คือกดตัว A แล้วก็เลือกเอานะครับว่า จะเอาแบบไหนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าฟีเจอร์ของกล้องหน้านั้นนะจะเด็ดไม่แพ้กับกล้องหลังหรือไม่ครับ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสาม ห้า จี นะครับ ก็จะมีลูกเล่นกล้องนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างจาก Samsung Galaxy A ห้าสิบสาม เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีทั้ง Fun Mode นะครับ เป็นโหมดที่ ออกแบบเพื่อใส่ฟิลเตอร์ร่วมกับ Snapchat นะครับ แล้วก็จะเป็น Portrait Mode นะครับ ใส่เป็นเรื่องของฟิลเตอร์แล้วก็การละลายหลังนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเลือกความเนียนของใบหน้าที่มันแบบ auto ได้นะครับ เหมือนกับรุ่นเรือธง แต่ว่าถามว่าใช้งานได้ดีไหมใช้ได้ไม่ดีครับ แล้วก็จะเป็นโหมดของภาพนิ่งปกติ นะครับ รุ่นนี้จุดเด่นคือมันสามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้สุดๆอยู่ที่ โฟร์ เค เลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีโหมดอื่นๆนะครับ มาให้คุณได้เลือกใช้ แต่ส่วนใหญ่จะใช้กับพาโนรามาได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีของ Hyperlapse ด้วย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าเวลาที่เราใช้งานกล้องจริงๆแล้วผลงานที่ได้มาจากมือถือรุ่นนี้จะเป็นอย่างไรกันครับ อันนี้เป็นการทดสอบในการถ่ายวิดีโอนะครับ ด้วย Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสาม ห้า จี นะครับ ก็เป็นระยะ ศูนย์จุดห้า อันนี้เป็นระยะหนึ่งนะครับ สอง แล้วก็สามารถที่จะลากซูมได้นะครับ จะถึง สิบ เท่า มันจะคมชัดประมาณนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราได้ทดลองใช้กล้องหน้านะครับ ของ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสาม ห้า จี นะครับ ก็พูดเลยว่ามันไม่ได้มีฟีเจอร์ในการละลายหลังหรือ Portrait มาให้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของความนิ่งนั้นก็ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ส่วนการเก็บเสียงก็อย่างที่คุณได้เห็นนะครับ ว่าเสียงผมกับเสียงรอบข้างนั้นนะก็ดังพอๆกันนั่นแหละ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าคุณภาพในการเก็บเสียงนะครับ ก็ยังคงได้รับคุณภาพที่ดีอยู่ครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คือการถ่ายภาพกลางคืนนะครับ ด้วย Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสาม ห้า จี นะครับ ก็สภาพแสงนะครับ ตอนนี้น้อยสุดๆนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ